สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ยังอยู่ในป่าโคกที่เดิมนะครับ ป่านี้เราเดินสำรวจสมุนไพรหลายตัวมาก มาเจอสมุนไพรไม้ประดับตัวหนึ่งแล้วก็เป็นผักป่าด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนแล้วก็สรรพคุณดีขนาดไหนครับ คุณผู้ชมครับ ไม่ผิดหวังจริง ๆ วันนี้ที่มาป่านะครับผมเรามาเจอเครือข้าวนึ่งนะครับ หรือว่ามะเฟืองป่านะครับ เรียกได้หลายชื่อมากๆเลยกำลังออกดอกสวยงามมากนะครับ หลังจากที่เป็นดอกปุ๊บช่วงกลางๆหน้าฝนจะไปปลายหน้าฝนก็จะเริ่มออกลูกแล้วนะครับ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ เฉพาะคนที่มีนามีอะไรอยู่แถวป่าโคกนะเขาจะชอบเก็บลูกมะเฟืองป่าตัวนี้เอาไปยำกินนะครับ เพราะว่ามันจะมีรสชาติเปรี้ยวมากๆเลย หรือว่าเอาไปแกงก็อร่อยนะครับ และปัจจุบันนะครับมีการเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับคุณผู้ชมนี่นะครับเขาจะเป็นเครือแบบนี้เราไปทำเป็นซุ้มนะครับ ให้เขาเลื้อยขึ้นได้เลย เนี่ยนะครับผม สวยงามมากๆ ตรงโน้นก็มีตั้งหลายต้นนะครับกำลังขึ้นมาดอกกำลังออก สวยจริงๆ แต่ช่อนี้สวยสุดนะครับ เครือข้าวนึ่งนะครับ ผมดอกของเขาคุณผู้ชมจะคล้ายๆ ลูกระฆังคว่ำนะครับ สีม่วงแบบนี้เลย เนี่ยนะครับ หรือว่ามะเฟืองป่านะ เรียกได้อีกหลายชื่อ ถ้าใครอยากเสริมเรื่องชื่อเรื่องสรรพคุณก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้ปลายของเขากำลังออกดอกคุณผู้ชม สวยจริงๆนะครับ ไปปลูกได้ สรรพคุณของเครือข้าวนึ่งหรือว่ามะเฟืองป่านะครับ ผลของเขาจะมีรสเปรี้ยว จะมีฤทธิ์ในการกัดเสมหะนะครับ ส่วนชาวเขาเผ่าอีก้อนะครับ เขาจะนิยมใช้ทั้งต้นของต้นมะเฟืองป่านะครับ เอาไปต้มน้ำดื่มนะครับ ทั้งต้นก็คือรวมรากด้วยนะ ทั้งต้นทั้งดอกทั้งใบทั้งผล เอาไปต้มดื่ม เป็นยาบำรุงกำลังบำรุงร่างกายนะครับ เหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก สามารถเอามาต้มดื่มได้เลย แล้วก็ใครที่เป็นเกี่ยวกับท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยนะครับ สามารถใช้ทั้งต้นเหมือนกันสูตรยานี้นะครับ เอาทั้งต้นไปต้มน้ำดื่ม ช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ ใช้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม ทั้งใบทั้งต้นทั้งดอกเอาไปต้มได้เลย และปัจจุบันนะครับมีการซื้อขายโดยการเอาไปปลูกใส่กระถางหรือว่าเอาไปปลูกใส่ซุ้มนะคุณผู้ชมนะ ซุ้มหน้าบ้าน ช่วงหน้าฝนก็จะออกดอกแบบนี้แหละ สวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็ช่วงกลางๆจะปลายหน้าฝน แล้วก็จะได้เก็บกินลูกของเขาด้วย เอามายำเอามาตำกินได้หรือว่ากินกับน้ำพริกก็กินได้นะครับ คนอีสานจะนิยมมาก ถ้าใครที่มีนาอยู่แถวป่าโคก แล้วก็ทางภาคเหนือก็จะเป็นเผ่าอีก้อเผ่าแมวนะครับ เขาจะนิยมกินกัน จะเรียกว่ามะเฟืองป่าหรือว่าเครือข้าวนึ่งนะครับผม เพราะว่าตามชื่อของเขาเนาะ ต้องเอาไปนึ่ง ต้องเอาไปต้มนะครับ แล้วเอามากินได้ ส่วนยอดของเขาคุณผู้ชม กินเป็นผักได้ กินเป็นผักเครื่องเคียงได้ ยอดอ่อนๆแบบนี้เก็บได้เลยนะครับ นี่นะครับ ยอดอ่อนของเขา เก็บไปกินได้เลย เอาไปนึ่งกินได้เลยนะครับ ขนตัวนี้ไม่มีผลนะ ขนนุ่มๆ คุณผู้ชม เขาบอกว่าไปนึ่งกินอร่อยมาก แต่ผมก็ยังไม่เคยกินนะ <laughs> เพราะว่าผักป่าของเรามันค่อนข้างมีเยอะนะครับ เราก็เลยมองข้ามตัวนี้ไปนะครับ แต่หลายคนบอกว่ามันอร่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ดอกกำลังออก สามารถกินได้ กินได้นะครับเนี่ย อันนี้ดอกยังอ่อนๆอยู่เลย เวลาขุดก็ขุดไปปลูกทั้งต้นได้เลยนะครับ นู่นใช่หมดเลย นี่นะครับ เครือข้าวนึ่งหมดเลย หรือว่ามะเฟืองป่านะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง ตัดต่อคลิปผมจะพยายามเอาคลิปเก่าๆที่มันมีลูกมะเฟืองป่า เอาขึ้นให้ดูด้วยนะครับ ลูกของเขาคล้ายๆลูกมะเฟือง จะเป็นลูกสีเขียวนะครับ แต่ตอนนี้คือ ช่วงต้นหน้าฝน ก็จะเจอดอกก่อนนะครับ ยังไม่เจอตัวอื่น เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับมะเฟืองป่าของเราหรือว่าเครือข้าวนึ่งนะครับ ก็จะไปปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ หรือว่าเราจะไปปลูกกินเป็นผักป่าก็ได้นะครับ ถ้าไม่ปลูกเวลาเราเดินป่าโคก ถ้าเราเจอสามารถเก็บได้ทั้งยอด สามารถเก็บได้ทั้งลูกอ่อนของเขา เอาไปทำเมนูต่างๆได้เลยนะครับ ลูกของเขาไปยำกิน ไปตำกิน หรือว่ากินกับน้ำพริกก็ได้ หรือว่าเอาไปใส่แกงก็ได้ ส่วนยอดอ่อนเครือข้าวนึ่งก็ตามชื่อเขาเลย เอาไปนึ่งกินได้นะครับ เป็นผักเครื่องเคียงได้ วันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ สมุนไพร ถ้าเราจะกินจะใช้ ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เพราะว่าคลิปต่อไปนั้นเราจะพาไปดูอะไรจะได้ไม่พลาดนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาทันที วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ